จับได้บัดนี้
เพิ่นอุ้มแมวออกมาสวัสดีครับนี่นะครับ แม่ชีอุ้มแมวเด้อท่านผู้ชม
<laughs> ว่าไป
นี่นะครับ เอานี่นะครับเด้อแม่ชีมิ้นเพิ่นก็อุ้มแมวออกมาให้ FC เบิ่งนะครับ แมวแสนรู้นะครับเพิ่นว่า
แมวให้หวย
โอ้ แมวให้หวยบ่โอ้เคยเพิ่นเคยหยิบตัวเลขอยู่แม่นบ่ครับ
เคยเทื่อหนึ่งครับ ตอนนั้น
อ๋อ
ลองให้จับเบิ่ง
ครับ
มิ้นก็เขียนเลขหนึ่งเลข0ถึง9นั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยว่าอั่นอีหล่าลองจับให้พ่อเบิ่งดู ก็เคลียร์ก็คาบปุ๊บ
อ๋อ ครับ
ก็ได้ไอ้เลขห้าบัดนี้จับให้พ่ออีกแหน่ก็ได้เลขหนึ่งที่มันออกงวด15 นะครับ
อ๋อ อ๋อ
มันได้51 แต่เลขออกมา15
ครับ ครับ โอ้ย
ก็เลยบ่ได้ให้จับอีกจักเที่ย
ครับโอ้แสดงว่าเพิ่นนี่ให้โชคให้ลาภคักเนาะครับเนาะแต่
ครับ แม่นที่แรกว่าสิเอาไว้บ้านมันติดมิ้นเนาะ
ครับ
ติดก็จักสิอยู่จั่งใดถึงฮ้องหากันบ่เห็นจั่งซี้ก็ฮ้องหาเหลือโตน
อ๋อ อ๋อ ฮ้องหารู้ตนก็เลยเอามานำ
ครับก็เลยเอามานำ
เอามาจำศีลนำนะครับ
แม่นเอามาจำศีลพอได้พ้นวิบากกรรม
อ๋อครับ
พอได้บุญ นั่นว่าครับ FC ดูลูก
เด้อเว้ากับ FC เด้อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า FC เด้อนะครับน้องอิหยังน้อนี่ชื่ออั่น
น้องบุญผลาครับ
โอ้น้องบุญผลานะครับ นี่นะครับเด้อชื่อแมวเด้อครับเด้อ
น้องบุญผลา
ชื่อแมวนะครับน้องบุญผลานะครับแมวของน้องมิ้นเพิ่นนะครับ
เออเออจ้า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  จ้า
ครับเป็นจั่งใดน้อมานอนอยู่วัดนี่ เป็นจั่งใดนอนหลับดีบ่
ก็รับดีอยู่ครับ
อ๋อ
รับดีแต่ว่าปู่เพิ่นก็มาหาบ่ได้มาหาในความฝันดอก
อ๋อ
มาหาตรงโตเป็นๆนี่เลย
โอ้มาหาตัวเป็นๆนี่
ครับมาหาโตเป็นๆเลย
มาอยู่นี่ได้จักคืนล่ะครับนับบ่ตั้งแต่ไอ้
วันที่ วันที่ 9
มื้อบวชมาอ๋อ
10 11 12 13 14 15 7 มื้อ
อ๋อก็คือมาตั้งแต่วันที่เก้า
ครับมาบวช
นี่นะครับมาบวชตั้งแต่วันที่เก้านะครับน้องมิ้นเพิ่นนะครับเพิ่นก็มาบวช
ครับ
ก็ได้หลายมื้อแล้วนะครับเนาะ นะครับก็คือจะปฏิบัติอยู่นี่ก็สิอีกหลายเดือนนะครับหรือจั่งใดนะครับ
จ้าจ้าจ้า ครับ
ก็ต้องเบิ่งไปเนาะว่าปู่เพิ่นสิให้อยู่ฮอดมื้อใดนะครับ
ครับ
อ๋อนี่นะครับ
ก็ใกล้สิฉันเพลแล้วบัดนี้
ครับจักหน่อยก็
สิได้ไปฉันเพลเด้บัดนี้ครับ
จักหน่อยก็สิได้ไปฉันเพลเนาะ
ครับ
แต่ว่าปู่มาเล่นนำตลอดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นครับปู่มาหาตลอดเลย
โอ้ปู่มาหาตลอดเลยนะครับ
ครับ เออจ้าจ้า
ครับ ปู่ก็มาหาน้องเพิ่นตลอดเด้อท่านผู้ชม ครับจักหน่อยเพิ่นก็สิได้ไปฉันเพลแล้วก็สิได้เว้านำเพิ่นบ่ได้โดนนะครับเนาะ
ครับ
นะครับ แต่ว่าตัวเลขแนวทางนี่ที่กลับจากเกาะปู่อือลือนี่ฝนพารวยบ่ทันได้มาสัมภาษณ์นำหมู่อยู่เป็นจั่งใดนะครับเพิ่นมา
ตัวเก่าครับ
ได้ยินว่าเพิ่นมาหาบ่ครับ
ครับตัวเก่าผู้เพิ่นให้ตัวเก่า
อ๋อเพิ่นมาย้ำว่าตัวเก่าว่าติรึจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่
เพิ่นนี่มาหามาเป็นก็สิเป็นห่วงนั่นล่ะครับเป็นห่วงมิ้น
ครับ
เพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นก็มาหามาส่องเบิ่งลูกหลานบ่ได้มาในความฝัน
ครับ
ก็มาส่องเหมือนคือจั่งพ่อแม่ส่องลูกนี่ล่ะไป
โอ้โอ้ <coughs> แบบเพิ่นมาส่องเบิ่งหม้องนอนเรานี่บ่รึจั่งใด
แม่นครับแม่น
อืม
เพราะว่าสิก็สิไปฉันเพลนี่นะครับใกล้แล้ว
ครับอ๋อใกล้แล้วเนาะ
พระเพิ่นปู่เพิ่นก็เตรียมตัวแล้วครับ
ครับ ปู่เพิ่นก็กำลังเตรียมตัวเนาะเดี๋ยวเพิ่นเคาะระฆังก็สิได้แยกย้ายกันเนาะนะครับฝนพารวยก็สิพา
ครับ
ท่านผู้ชมเข้าไป ถวายอาหารพร้อมกันนะครับแต่ว่า ตอนไปปู่อือลือนี่มีเหตุการณ์อิหยังแปลกๆเกิดขึ้นบ่ครับ
มีหลายอย่างอยู่ครับ
อ๋อ
มีเหตุการณ์แปลกๆหลายอย่าง
ก็มีเหตุการณ์แปลกๆอยู่หลายอย่างแม่นบ่ครับ
ครับครับ
อ๋อนะครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังตีกลองเพลเด้อท่านผู้ชม ครูบาอาจารย์เพิ่นก็กำลังตีกลองเพลนะครับจักหน่อยก็
เดี๋ยวไปขอตัวไปแต่งตัวไปฉันเพลกันเด้อครับเด้อ
ครับ ครับครับ
ครับ
นี่นะครับแต่ว่าตัวเลขแนวทางนี่ก็เป็นตัวเก่าเนาะที่ได้จากไอ้กวาปู่อือลือนะครับ
ครับ แม่นครับเป็นตัวเก่า
เป็นตัวเก่านะครับนี่ก็เป็นคำย้ำจากไอ้แม่ชีนะครับเนาะว่าได้ตัวเก่าเด้อท่านผู้ชม
ครับ ครับ
นี่นะครับ
ตีกลองเพลแล้วเด้อบัดนี้
ครับนะครับแม่ชีเพิ่นสิได้ไปแต่งตัวนะครับ
ครับ ครับ
เอานะครับเนาะ เดี๋ยวฝนพารวยก็จะพา ท่านผู้ชม ครับผมน้องแมวน่ารักครับครับผมนะครับน้องแมวของ น้องมิ้นเพิ่นนะครับเพิ่นของแม่ขี้นะครับเนาะเพิ่นเอามานำนะครับ น้องแมวแสนรู้เพิ่นว่านะครับเนาะ น้องแมวแสนรู้เด้อท่านผู้ชม คือให้ตัวเลขมากก็ ถือว่าเข้ามาหลายงวดนะครับให้ตัวเลขก็ถือว่าเข้ามาหลายงวดนะครับน้องแมวของ แม่ชีมิ้นเพิ่นนะครับเนาะ ให้ตัวเลขก็เข้ามาหลายงวดนะครับงวดนี้ก็ เพิ่นก็ได้ตัวเลขของแม่ชีไปแล้วนะครับแต่ฝนพารวยก็จะให้ท่านผู้ชมเบิ่งตัวเลขของแม่ชีกัน นะครับเนาะเพราะว่าฝนพารวยก็ได้ เขียนใส่กระดาษไว้อยู่นะครับ ตัวเลขแนวทาง นะครับเด็ดๆของแม่ชีเพิ่นนะครับ แต่ว่าก่อนจะให้ตัวเลขท่านผู้ชมนะครับก็จะพา ท่านผู้ชม เดินชมรอบๆบริเวณกันจักหน่อยนะครับ ชมรอบๆบริเวณที่แม่ชีเพิ่นได้ มาจำศีลภาวนานะครับเนาะสถานที่ตรงนี้นะครับ ก่อนสิ เข้าไปยังในศาลานะครับ เพื่อที่สิได้ ไปถวายอาหารนะครับครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็แม่ชีเพิ่นนะครับ หลายท่านนะครับน่าอาจจะเห็นตัวเลขแนวทาง กันแล้วนะครับ เพราะว่าที่ติดตามฝนพารวยมานะครับ ตัวเลขแนวทางก็ ให้ไปนะครับน่าทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาย้ำนะครับ มาย้ำเพิ่มเติมนะครับ มาย้ำเพิ่มเติมมาสิได้ตัวเลขแนวทางอีหยังนะครับ นะครับ ท่านผู้ชม ฝนพารวยกับผ้า ท่านผู้ชม ออกเดินทางนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น คู่ใจนะครับเนาะรถคู่ใจของฝนพารวยนะครับ รถคู่ใจของฝนพารวยนะครับ ที่พา ท่านผู้ชม ไป หาแนวทางตัวเลขเด็ดๆนะครับก็ใส่ รถคันนี้นะครับ ใช้รถคันนี้เด้อท่านผู้ชม บ่ว่าจะไปเกาะปู่อือลือนะครับ หรือไปยังสถานที่ต่างๆนะครับก็ใส่รถคันนี้นะครับ เพื่อที่ไปหาตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนท่านผู้ชมนะครับ ก็คือ ไอ้แม่ซี่เพิ่น บ่ได้ฝันนะครับ เด้อนะครับ แม่ซี่เพิ่นบ่ได้ฝันนะครับ แม่ชีไม่ได้ฝันเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าปูนะครับ แม่ชีบ่ได้ฝันนะครับ แต่ว่าปูเพิ่นมาหานะครับ แม่ชีไม่ได้ฝันนะครับ แม่ชีมิ้นเพิ่นบ่ได้ฝันเด้อท่านผู้ชม นะครับ แม่ชีมิ้นเพิ่นบ่ได้ฝันนะครับ แต่ว่าปูมาหานะครับ ปูมาหานะครับ ปูมาหาแม่ชีนะครับ มาซองเบิงนะครับเพิ่นย่านแม่ชี ประสบอันตรายนะครับเนาะเพิ่นก็เลยมาซองเบิงแม่ชีนะครับ ที่กุฏินะครับเพิ่นมาซองเบิงนะครับ มาซองเบิง ร่างของเพิ่นนะครับเนาะมาซองเบิงมา นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยว ก็รอจักหน่อยนะครับสิพาท่านผู้ชมเข้าไป ในศาลานะครับ เพื่อที่สิเข้าไปถวาย อาหารนะครับ เข้าไปถวายอาหารนะครับ เข้าไปถวายอาหารนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ ของฝนพารวยที่จะ นำมาฝากมาตอนท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นตัวเลขของแม่ขี้มิน คือเก่านะครับ ตัวเลขเด็ดๆนะครับ ของแม่ชีมิ้นเด้อท่านผู้ชม นะครับ สัญญาณขึ้นเป็นจังไดเนาะท่านผู้ชมชัดเจนกันบ่นะครับ สัญญาณขึ้นชัดเจนบ่นะครับ นี่นะครับ แม่ชีเพิ่นก็ย้ำตัวเก่าเด้อท่านผู้ชม แม่ชีเพิ่นย้ำตัวเก่านะครับ159นะครับ20นะครับ 159 20 920แล้วก็9052นะครับ159แล้วก็20แล้วก็920แล้วก็90แล้วก็52นะครับอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของแม่ขี้มินเด้อท่านผู้ชมเป็นตัวเลขแนวทางของแม่ขี้มินนะครับ อ๋อท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นทะเบียนรถของฝนพารวยนะครับเป็นทะเบียนรถของฝนพารวย นะครับก็ได้โชคอยู่นะครับท่านผู้ชม ได้โชคมากก็พอสมควรอยู่นะครับเนาะ ฝนพารวยก็ได้โชคมากพอสมควรอยู่นะครับ ท่านผู้ชมหลายท่านที่ติดตามฝนพารวยก็สิรู้จักนะครับเนาะว่าฝนพารวย ได้โชคได้ลาภมากก็ถือว่า หลายงวดพอสมควรนะครับตัวเลขแนวทางที่ฝนพารวยก็ได้เอามาฝากมาต้อนท่านผู้ชมอยู่ เรื่อยๆนะครับเนาะเอามาฝากมาต้อนท่านผู้ชมนะครับ เอาครับพอดีได้ไล่ขึ้นมากก็ดีได้ ฝากท่านผู้ชมไปเลยนะครับจะได้ฝากท่านผู้ชมไปเลยนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังบ่ทันได้ทราบตัวเลขของ แนวทางของฝนพารวยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางของฝนพารวยนะครับให้มาตั้งแต่ ต่องวดแล้วนะครับ109 89แล้วก็81เด้อท่านผู้ชม109 89แล้วก็81นะครับเป็นตัวเลขแนวทางเด็ดๆนะครับของ ฝนพารวยนะครับเป็นตัวเลขแนวทางเด็ดๆเด้อท่านผู้ชม ตัวเลข3ตัวก็เอาไปตัดเอานะครับตัวเลข3ตัวก็เอาไปตัดเอาเด้อท่านผู้ชม109 89แล้วก็81นะครับ ตัวเลข3ตัวก็เอาไปตัด2ตัวเอาเด้อท่านผู้ชมฝนพารวยบ่ได้ตัด2ตัวให้นะครับแต่ว่า ตัวเลขที่ให้ไป คิดว่าน่าจะเข้านะครับคิดว่าน่าจะเข้านะครับเพราะว่า3งวดแล้วนะครับงวดนี้กันเข้าก็จะเป็นงวดที่4นะครับ งวดนี้ถ้าเข้าก็จะเป็นงวดที่4เด้อท่านผู้ชมตัวเลขแนวทางของฝนพารวยที่ให้ไปนะครับเพราะว่าได้บนกับองค์ปู่นะครับองค์ปู่ได้บนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะครับ บนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ5งวดนะครับบนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์5งวดเด้อท่านผู้ชม งวดนี้คันเข้าก็จะเป็นงวดที่4นะครับก็จะเหลืออีกงวดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็แตกมา3งวดซ้อนนะครับนะตามที่ท่านผู้ชมได้เคย ดูเคยติดตามนะครับในช่องของฝนพารวยนะครับก็จะเห็นแนวทางเด็ดๆของฝนพารวยนะครับว่าเข้ามา4งวดแล้วนะครับโอ้เข้ามา3งวดแล้วนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของน้องมิ้นนะครับของแม่ขี้เด้อท่านผู้ชม ตัวเลขของแม่ขี้ก็จะมี159นะครับตัวเลขของแม่คีนะครับ159 20นะครับ920 90แล้วก็52นะครับอันนี้เป็นตัวเลขของแม่ขี้ได้อท่านผู้ชม เตรียมสมุดปากกาขึ้นมาจดนะครับบางทีสัญญาณขึ้นมันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเนาะท่านผู้ชมอาจจะ บ่เห็นตัวเลขแนวทางนะครับกับแอดมินก็จะได้อ่านให้ท่านผู้ชมได้ ฟังกันนะครับได้อ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเด้อนะครับ159นะครับ20 920นะครับ90แล้วก็ 52 นะครับ เป็นตัวเลขแนวทางเด็ดๆนะครับ ของแม่ชีเพิ่นนะครับ ปู่อือลือนะครับ มาประทับร่างน้องนะครับเนาะ ปู่อือลือมาประทับร่างน้องนะครับ ที่เกาะดอนโพนะครับ เพิ่นก็เขียนให้นะครับ เขียนให้เลยนะครับ เขียนให้ตรงๆเลยนะครับ 159 20 920 90 แล้วก็ 52 นะครับ นี่นะครับ เพื่ออาจจะได้มีโชคมีลาภนะครับเนาะ เพื่ออาจจะได้มีโชคมีลาภนำกันเด้อท่านผู้ชมนะครับ